Welcome to Emily ครับผม ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยเข้าสู่เอมารีนะครับ เราได้ก้าวเข้ามาแล้ว ใช่ แล้วก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกนะสำหรับหนึ่งที่กำลังจะได้ดู ซึ่งตื่นอ๋อซึ่งตื่นเต้นมากเลยครับตอนนี้เพราะยังไม่ได้ดูเหมือนกัน วันนี้ขอแค่ตอนที่ทุกคนดูพร้อมกันอะรีอยากจะกรี๊ดอยากจะอะไรก็ตาม react อะไรปล่อยออกมาได้เลยครับ อยากเห็น react ทุกคนมากๆ ซีนไหนอยากจะว้ายโอเคกรี๊ดออกมาเลยครับ ใช่หรือซีนไหนตกใจก็ไหนตกใจให้ดูหน่อยครับ
เฮ้ย
นี่
หรือว่าตกใจแบบเฮ้ย
โอ้ย เอ้ย
ได้
มาขนาดนี้เลย
เฮ้ย
แล้วก็แต่ต้องดูว่าคนด้านข้างรู้จักกันหรือเปล่าด้วยนะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่างถ้าไม่รู้จักกันจะเป็นเฮ้ย
เฮ้ยคุณก็เด้งมาตกใจหมดจริงๆโอ้ย
ฮะ
อ๋ออันนี้คือสาธิตดูนะฮะอย่าทำตามนี้นะฮะ
ได้ ไม่เมื่อกี้ที่หนูบอกว่าถ้าเห็นภาพสวยโอ้ภาพสวยมาก
เออ
เออเห็นใครสวยเห็นใครหล่อโคตรหล่อ
เออ
สวยมากเนี่ย
ใส่ให้เต็มที่เลยวันนี้ใส่ทุกอารมณ์
ใช่เพราะว่าวันนี้เราเป็นชาวเมืองเอมารีทุกคนไม่ต้องอายใครนะครับผม
อืม
ซึ่งโหกว่าจะมีเหตุการณ์ในวันนี้มาได้ก็สามปีแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็ปลดปล่อยอารมณ์มาทุกอารมณ์เลยครับผม
เออ นี่เอาล่ะก่อนอื่นเลยครับแนะนำตัวเองก่อนฮะคุณซีฮะที่เพิ่งพูดมายังไม่แนะนำตัวเองนะฮะคุณซีฮะ
เรา ก็เราแนะนำข้างนอกข้างในเราต้อง
อ๋อ แนะนำด้วย
อ๋อจะมีคนมา
คุณเป็นองครักษ์คุณต้องแนะนำตัวเองในแบบฉบับของตัวเราเออซะหน่อยซะหน่อย
สวัสดีครับ ผมชรันพิทักษ์เทวา แต่ไม่เคยเทเธอคิดออกเมื่อกี้เลย
เฮ้ย character ใหม่นิสัยเหมือนเดิม น่ารักเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิมอ่าชอบชอบชอบ
สมแล้วที่ได้นั่งเก้าอี้ตัวเนี้ย
ขอโทษครับขอโทษขอขอโทษด้วยนะครับผมเอาล่ะท่านต่อไปครับอันนี้เขาบอกว่าบีบผมก่อนขึ้นเวทีเขาบอกว่าพี่ปี้ตอนประกาศผมเนี่ยหล่อๆนะต้องหล่อๆเลยนะบอกเขาด้วยนะว่าผมหล่อมากอ่ะเชิญครับบอกด้วยตัวเองดีกว่าน้องเน็ตครับเชิญครับ
โทษนะครับโทษนะครับ
โอ้โห พูดขนาดนี้ ครับผม สวัสดีครับ เนสธีรภพครับผม รับบทเป็นเจ้าชายคาวินครับ
เออ ซีนที่ต้องพูดถึง แค่คุณซีกับน้องนิวพอ มีซีนที่แบบห้ามพลาดห้ามกระพริบตาห้ามเข้าห้องน้ำวันนี้
วัน วันนี้ใช่ไหมฮะ ไม่ควรกระพริบตาสักวินาทีเดียวไม่ควรเข้าน้ำด้วยอดทนไว้
ไม่ควรอย่างยิ่ง สี่สิบห้านาทีที่เราจะได้ดูจากนี้ห้ามเข้าห้องน้ำไม่รู้ผมไม่แน่ใจไงประมาณ
สี่สิบห้าที่หรอ น่าประมาณสี่สิบสี่สิบห้าที
ประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่
หรืออาจจะดูเต็มนี่ไม่แน่ใจ
ทุกซีนเลยครับผมแต่ส่วนตัว มีซีนที่เป็น ซีนบูแล้วกันของผม
เออ
เออ ผมลุ้นมากอยากดูซีนนั้นมาก
คุณตั้งใจมาก
ตั้งใจมากโหวันนั้นหอบแผกหอบแผก
โอ้โห
เหนื่อยมาก
ตั้งใจขนาดไหนอะ
วันนั้นเป็นวันเดียวที่ผมเข้าก็พูดง่ายมีนักแสดงคนเดียวที่ผมโพสว่าเหงาอะ ทั้งเรื่องมีแค่ผมคนเดียว
เพราะ เข้าคนเดียวเลย
เปิดคิวเพื่อผม เพื่อคิวบูหนึ่งคิว
โอ้โหจัดเต็มเลย
จัดเต็มมากทุกคนรอดูกัน
คิวบูเนี่ยรวมถึงเมื่อวานที่เชียงใหม่ด้วยไหม
เชียงใหม่เราไปบู๊อะไรมา
ก็ผมเห็นคุณเดินอยู่บนลู่วิ่งแล้วก็เดินถอดเสื้อ อันนี้รวมไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
cardio ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายรักษาหุ่น
ออกกำลังกาย แล้วมันบู๊ยังไง
เออ <laughs> ผมติดตามไงติดตามชีวิตคุณอยู่อะชอบชอบชอบนะฮะอ้าวน้องนุ่นนิวบ้างดีกว่าซีนไหนที่แบบห้ามพลาดเลย
ทุกซีน
ทุกซีนเลย
ทุกซีน แต่ว่าวันนี้น่าจะยังไม่ได้เข้าวังอะหน่อยอะครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งหน่อยอยู่นอกวังก็มีความสุขได้
ช่วงแรกๆก็อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ เตรียมตัวไว้เลยวันนี้แหละ
วันนี้จะได้เห็นคนเสียน้ำตา
เอ้ย
ฮะ
ตั้งแต่ อี พี หนึ่งเลยเหรอ
ไม่ไม่หมายถึงว่าทุกคนอ่ะ
อ๋อ
อาจจะแบบว่าร้องไห้ตาม
อ๋อ
นี่เห็นไหม
อาจจะร้องไห้ด้วยความเศร้าความสุข ปะปนกันไป
ปะปนกันไป
ตื่นเต้นอ่ะ
ผมชอบซีนไหนสุด ใน อี พี หนึ่ง
ผมก็ตอบว่าทุกสิ่ง
เพราะว่ารอดูพร้อมๆกันเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับมันเยอะ อี พี หนึ่งมันก็เยอะแล้ว
เออ รอดูได้เลยนะครับดังนั้นไหนๆก็ไหนๆละขอสามคำ ทุกท่านเลยฮะท่านชายท่านหญิงฮะสามคำกับความรู้สึกที่จะได้ดู
จิมมี่ก่อนเลย
อี พี หนึ่งในวันนี้พร้อมกัน เชิญครับคุณเนทครับ ใช่ครับคุณฮะ
เอ่อถ้าเป็น ที่ทุกคนกำลังจะได้ดูน่าจะเป็นลุ้นระทึกครับ
ลุ้นระทึก
ครับผม
เออลุ้นระทึกอ้าวน้องเจเจครับ
เอ่อเป็นมิติใหม่แล้วกันนะครับ
เออมิติใหม่
เมื่อกี้พี่ซี spoil มานิดนึงครับผม
เออบอกแอบแอบนิดนึงนะนะนะอ่าน้องคริสเชิญครับ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
สุดยอดมาก
สุดยอดมากนะน้องปลายฟ้าครับ
ทุกคนใจเย็นนะคะ ตะการตาค่ะ
เออตะการตา น้องโอมครับ
อึ้งทึ่งเสี่ยวครับ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อี พี หนึ่งก็เสียวเลยเหรอ
อันนี้ข้าม อี พี ปะเนี่ย
ไม่ใช่แบบนั้นพี่ป๊อปปี้ใจเย็น เราอาจจะเสี่ยวแบบเสี่ยวกลัวตายอะไรอย่างงี้ก็ได้
อ๋อ
เดี๋ยวโดนชลันฟาด
พี่ป๊อปปี้ทะลึ่งนะ
เออ
ใจเย็นๆใจเย็น
<laughs> น้องจิมมี่ครับ เชิญครับ
ผม น่าจะเป็น ซีนูนิวแล้วกันครับ
โอ้โห โอ้โห
เชื่อแล้วว่าคิดไม่ออกอันนี้คิดไม่ออกจริง
จบสวย
ไม่ผิดหวังอยู่ท้ายสุดไม่ผิดหวังจริงนะฮะซีนุนิวนั่นเองนะ
ๆอ่ะตาหนู หนูคิดออกยัง
ออกแล้ว
ออกหรือยังฮะ
หนู หนูก่อน
ออกแล้วครับ
อ่ะสามคำครับ
ตีกันเลย
หมายถึงว่าตีกับศัตรูผู้ร้าย
เออ
ไม่ตีกันเองนี่แหละ
อ๋อตีกันเอง
ธนินชลัน
นะฮะ อยู่ในกองที่มีความสุขตีกันเองนะฮะ
ฮะ
อ้าวคุณซีครับ
ปี้ออกไป
มีสองคำเอง
ปี้ออกไป
ฮะ
ครับ
คือผม
เออ
เอาเมื่อกี้
ให้ให้ผมออก
ใช่
อ๋อ
พูดเลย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 
ผมผมไม่เชื่อฟังองครักษ์อย่างคุณหรอกผมจะเชื่อฟังแค่เจ้าชายเท่านั้น
เปรี้ยวไป
ถ้า เจ้าชายก็ไม่เอาเราไว้เหมือนกัน <laughs> แหม
อ๋อสามคำใช่ไหมฮะก็ โอ้ล่ะ
โอ้ล่ะล่า
โอ้ล่ะล่ะ
นะครับผมอ่ะต้องบอกว่าผมเชื่อว่าทั้งสามคำอาจจะไม่เพียงพอในการที่เราจะได้มาดูกันว่าในแต่ละซีนแต่ละช็อตแต่ละฉากของ อี พี หนึ่งที่เราจะได้ดูกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้เนี่ยมันจะขนาดไหน ก่อนเข้าไปเราจะพอมีเวลาเหลือเวลาอีกเล็กน้อยอีกเล็กน้อยคุณซีหรือน้องนิวก็ได้ spoil สักหน่อยอะ
มีสิ่งหนึ่งที่ตื่นเต้นกว่าเนื้อเรื่องในวันนี้
เฮ้ย
เวลาเราเราดูซีรีส์ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วเราจะเห็น intro เกริ่นนำเออแล้วแต่ละเรื่องมันจะมีแบบว่า
อืม
ซี จี หรือว่าการเล่าเรื่องในแบบกราฟิก ผมลุ้นสิ่งนั้นมากเพราะผมแอบเห็นมานิดนึงแบบอลังการยิ่งใหญ่มาก
นี่
มันทำให้เราแบบว่า มันเป็นอารมณ์แรกอะที่ก่อนจะเข้า
อืม
อี พี หนึ่งอะทำให้เราแบบ น่าดูอะความฮึกเหิมนี้ความสวยงามนี้อะไรเงี้ย
นี่นี่
เพราะผมเห็นประมาณ สามวิ
<laughs> เห็นเฉียว
เห็นเฉียวสามวิแล้วรู้สึกว่า อยากดูมาก intro แต่ไม่รู้ว่ามีวันนี้เปล่าอ่ะ
มี
ถ้าไม่มีวันนี้อาจจะมีวันที่มีวันที่สามแน่นอนฮะ
อ่าโอเค รอดูรอดูน้องนิวครับฝากก่อนที่จะชม
ครับผม
อี พี หนึ่งแล้วพร้อมกันเชิญครับ
ก็นั่นแหละครับวันนี้สนุกกันให้เต็มที่เลยเราห่างหายจากบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วเนาะ今天我们一起看นะ别忘别忘了 reaction นะ โอเคอย่าลืม react กันด้วยนะรอฟังเสียงนะครับ แต่อย่าดังมากเดี๋ยวกลบเสียงละคร <laughs> เราเล่นกรี๊ดไปได้เลยเต็มที่ครับวันนี้ไม่ห้ามเลยปล่อยพลังเลย
นี่ เอาล่ะปล่อยกันมาให้เต็มที่นะครับขอเสียงปรบมือกับนักแสดงข้ามฟ้าเคียงเธอ ขออนุญาตนะครับท่านชายสุนกรทุกท่านครับเชิญยืนขึ้นได้เลยนะครับและเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะครับไปประจำที่เพื่อรับชม อี พี หนึ่งไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆนะให้ทุกท่านได้ทยอยเดินไปประจำที่เพราะว่า อี พี หนึ่งนี้นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้รับชมกันนะครับผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยเพราะว่าการมาของข้ามฟ้าเคียงเธอนี้ ผมรู้ได้เลยว่าหลายคนเนี่ยอดใจรอไม่ไหวแล้ววันนี้ได้ดูกันจริงๆแล้วนะครับซึ่ง พวกเราคือกลุ่มแรกอย่างที่ท่านทราบนะครับดังนั้นขออนุญาตนะไม่ถ่ายวิดีโอไม่ถ่ายภาพไม่ record แล้วก็ไม่ไลฟ์สดใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อที่ ตอนจริงเนี่ยหรือตอนที่เราจะได้รับชม อี พี หนึ่งแบบเต็มๆในวันที่สามพฤษภาคมที่ช่องวันสามสิบเอ็ดเนี่ยทุกคนจะได้รับชมแบบเต็มรูปแบบนะฮะรวมถึงพอจบจากช่องวันแล้วเนี่ยตอนหลายๆซีนทั้งซีนเปิดตัวซีนบู๊ โอ้โหเมื่อกี้นี่แอบตกใจนะฮะตอนฟันดาบน้องนุ่นนิวไม่ใช่หนูแล้วนะเป็นเฮีย สำหรับพี่นี่คือเป็นเฮียนิวเลยนะฮะอ้าวถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้างครับ เอาคนที่ ดูอย่างเดียวยังไม่เห็นเราในใน อี พี หนึ่งนี้ ก่อนเชิญเลยครับ ใช่หนูเลยอ่ะหนูเลยยืนใกล้พี่ด้วยเริ่มก่อนเลยฮะ
แบบ หนูนั่งแบบหนูไม่ได้คิดว่าเขาจะมีเล่นเกมแบบป๊อกกี้หนูคิดว่าเขาจะเล่นแบบ tic tac toe อะไรแบบนั้นหนูเห็นป๊อกกี้แล้วแบบ
โอ้
Oh my god
นี่สิไม่ใช่แค่หนูค่ะทุกคนก็เป็น ที่นั่งอยู่ข้างล่างทุกคนบอกเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยสุดยอดมากเลยอ้าวน้องปลายฟ้าเชิญครับ
คือหนูดูเพลินมากเลยอะค่ะ เพลินจนแบบตอนจบนี่หนูช็อต feel มากเลยแบบเอ้าจบแล้วมันมัน
ใช่ไหม ชอบทุกอย่างเลยได้ชอบตอนจบไม่ไม่สุดอีกนิดนึงนะ
ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมอ้าวน้องจิมมี่บ้างครับ
ครับ ก็เจอป๊อกกี้เข้าไปก็เหมือนกับทุกคนนะครับ
โอ้
เฮ้ยแต่จริงๆคือชอบชอบฉากแรกมากเลยอะที่ว่าคุณเข้าไปในห้องแล้วก็แล้วก็เป็นซีนต่อสู้ที่แบบ มุมกล้องมัน
เออ
มุมกล้องมันบ้ามากอะมุมกล้อง <laughs> มันเทพจัดเลยอะเออเราดูแล้วเราแบบโหมากนะที่ทุกคนปรบมือก็คือแบบเออเราเข้าใจเลยว่าที่เราถ่ายทำกันมาแล้วใช้เวลานานมากๆมัน
เออ
มันเพราะแบบนี้แหละมันเลยออกมาเป็นแบบนี้
อืม
แล้วก็เห็นมุมกล้องทุกอย่าง เยี่ยมมากเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งตารอมากเลยครับ
จริงครับสุดยอดสุดยอด
ใช่ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วยนะเห็นด้วยนะ
ครับผม
น้องโอมครับ
ก็ จากที่ตอนแรกให้สามคำไปว่าอึ้งทึ่งเสียว ก็ไม่ได้คิดว่าจะอึ้งทึ่งเสียวขนาดนี้ <laughs> คือถ้าใครที่อยู่ข้างหลังนะครับเราเห็น reaction พวกโอมเนี่ยคือโอมแบบอ้าปากค้างเลยตอนซีนป๊อกกี้แบบ คือคือทำทำอะไรไม่ถูกจริงๆคือแบบ
โอมพูดว่าเลยเหรอ
เลยเหรอ
เลย
ไม่ใช่แค่โอม ผมก็บอกเลยเหรอ
ใช่นี่นี่ก็แบบหันไปกระซิบกันอยู่ว่า
เออ
ตั้งแต่ อี พี แรกเลยเหรอ
เลย
แบบดีมากจริงๆครับแบบดูไปก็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 ฟินนะ
ฟิน เป็นเออ บันเทิงเลยนะอ้าวน้องเน็ตครับ
ครับผม คือ ต้องบอกว่าผมนั่งยิ้มคนเดียวอยู่เลยครับผม คือส่วนตัวชอบชอบมากครับโดยเฉพาะฉากที่คณินกับสรันเหมือนกับเขาเขาเจอกันแล้วเขาดูไม่ชอบกันนะแต่ว่า ผมแต่ผมชอบมากครับผม
แต่ผมชอบมาก แหมเนาะดูกี่ทีก็ไม่เคยชินเนาะรู้สึกว่าแบบ happy มีความสุขตลอดเลยเนาะใช่ไหมครับอ้าวน้องเจเจบ้าง
ครับผมก็ ชอบครับผมชอบ <laughs> ชอบชอบทุกซีนครับผมจริงๆในชีวิตจริงส่วนใหญ่ผมจะเห็นไม่ค่อยเห็นพี่ซีเขินนูนิวสักเท่าไหร่
เออ
เออแต่ว่าในเรื่อง อี พี นี้แอบเห็นมุมเขาเขินๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชีวิตจริงไม่เห็นเขินเลยนะครับ
อืม เออ
ใช่ครับก็ชอบชอบรวมๆทั้งหมดแล้วก็ชอบคล้ายๆที่จิมมี่บอกด้วยแบบว่าเป็นซีนต่อสู้แบบผมก็ไม่เคยเห็นการใช้มุมกล้องแบบนี้มาก่อนเหมือนกันใช่ใช่แบบว่าน่าทึ่งมากครับผม
เออ อืม นี่นะฮะเรามาถาม คนที่ เล่นซีนนี้ดีกว่าโอ้โหต้องบอกว่า อ่ะถามคุณซีก่อนถามคุณซีก่อน เป็นยังไง
ซีนบูใช่ไหมฮะ
ซีนบูซีนบูก่อนเป็นยังไง
เหงา
ซีนนั้นที่คุณว่านั่นคือทั้งวันเลยเหรอ
มันอยู่คนเดียวกับพี่ที่ซ้อมคิวบูด้วยไง
เออ
เออแล้วก็ถ่ายตอนนั้นเป็นคิวไหนตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าครับผม ใช่เพราะเราใช้เป็นเทคนิคของ
โห
robot arm มันต้องเซตกล้องแล้วก็ต้องมีคนแบบ
เออ
จากเมืองนอกอ่ะมาเซตกล้องเสร็จแล้วก็ต้องจับเป็นมุมเป็นมุมเป็น
อืม
cut เป็น cut ไปอะไรเงี้ย ใช่ก็ตอนก็สนุกดีฮะเป็นแบบว่า มิติใหม่
อืม
แห่งการบู๊มากแล้วก็ละเอียดมากครับผมจริงๆจาก อี พี ที่ ปล่อยไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้คือแบบว่า
ครับ
เศษของความสวยงามอะอยากเข้าวังแล้วอะตอนเนี้ย
มันมีอีกเยอะ เออ
เออเพิ่งเห็นแค่แบบเข้าวังแค่ตอนแรกตอนผมใช่ไหมตอนนี้ก็เล่าเรื่องตอนที่อยู่ที่อังกฤษครับผม
นี่
ใช่ ก็ซีนที่ชอบก็เป็นซีนบู๊ของตัวเองแล้วก็ รู้สึกชอบหนูในใน ไม่ไม่หมายถึงว่าชอบหนูในอะไร <laughs> ชอบหนูในในเรื่องแบบว่าการแสดงเป็นบทเฮียนิว
อ๋อ
เออ
พูดให้ครบสิโอ้โหคุณพูดแล้วเว้นอ่ะ ชอบหนูแล้วก็เว้น โอ้โห
ใช่หนูหนูเล่นแบบเฮียนิวแบบว่า ในอีก character หนึ่งที่เราไม่เคยเห็นอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออ สุดท้ายเป็นสเปคปะ
เออ เป็นสเปคป่ะเออ โอ้โห
หนูลืมเลยลืมว่าซีนนี้พูดไม่มี dialogue ดีด้วยหรอ
ตอนดูเมื่อกี้
เออ
he's your type ปุ๊บแบบว้าว เขาบอกเลยเหรอ
นี่เห็นไหมเป็นสไตล์ของคุณเลยนะก็ต้องบอกว่าจริงๆซีนนี้นี่คือแบบว่าโอ้โหเป็นเป็นเป็นซีนที่จากบู๊นะตอนแรกนี่บู๊เลยมาปุ๊บเข้าซีนที่แบบว่าเห็นน้องนิวนิวน้องนิวได้แบบฟันดาบต่อสู้ชิงแชมป์แล้วก็เป็นซีนแบบโอ้โหจนมาถึงซีนที่เล่นกิจกรรมกัน
ใช่
ผมว่ามันแบบได้ทุกซีนดีทุกซีนแล้วภาพสวยมากอันนี้ต้องชื่นชม
อ่า แต่ผมว่าอันนี้มันเหมือนเหมือนตัด ตัดไปเยอะอะเหมือนว่าด้วยด้วยการแบบจำกัดเวลาอะไรเงี้ย
นี่คุณจะบอก
แต่ลองไปดูแบบว่าแบบ
แสดงว่าอ่ะ
วันที่สามแล้วก็ดูเวอร์ชัน uncut ครับผม
นี
อะไรที่เห็นฉิบๆไปนั่นคือแบบ
่
ไม่น่าจะทันอะเอาอยากอยากเล่าวันนี้ให้เห็นอะไรอะไรเงี้ยเออ
เออ เออ เวอร์ชัน uncut ที่ ไอ ซี อี เดี๋ยวรอดูนะครับในวันที่สามพร้อมกันน้องนุนิวบ้างซีนไหนประทับใจหรืออยากจะพูดถึง moment ไหน
ซีนที่ซูมปากอะฮะซีนที่ซูม อันนั้นก็เซอร์ไพรส์มาก
<laughs> ยังไง
หนูดูดู
ปากหนูเลอะอยู่นะหรือว่าหนูเป็นคนทาลิปเกิน
ไม่ตอนดูก็แบบ ฮะ เมื่อกี้ยังเกลียดกันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่อยู่ดีก็หวั่นไหวซะแล้วล่ะ
เออ
แอบหวั่นนิดเดียว
อืมอืม
เพราะว่า he's your type ไง
อ่า
ก็แต่แบบเมื่อกี้นั่งดูแล้วสนุกนะสนุกมากเลยแบบ react แบบมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยตอนตีกันก็แบบโอ๊ะ สะใจอ่ะเอาอีกตีกันเลยแต่ว่าบางทีตีรู้สึกน่ารักอ่ะน่ารักมากเลยครับแล้วเมื่อกี้จบ
เออ
shot feel มาก
ใช
อืม่
กำลังจะร้องไห้เลยอ่ะเมื่อกี้อินมากตอนที่รู้ว่าไม่ใช่พ่ออ่ะครับ
ใช่ไหม เออ
น้ำตากำลังแบบฮึบมาแล้วแล้วก็ชึบเอา หายไปแล้ว
<laughs> แม่
ช็อตมากจะอยากรอดูตอนเต็มแล้ววันที่สาม
นะ
ใช
อะครับ
่
รอตูรอรอรอตูเลยรอดูได้เลยนะครับผมนะเอาละครับทุกคนฮะอยากดูไหม
มาดู
รอดูพร้อมกันในวันที่สามพฤษภาคมนี้นะครับที่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับและเวอร์ชัน uncut ที่คุณซีบอกว่านี่เอาออกไปเยอะมากๆนะอยากให้ทุกคนได้รอดูกันพร้อมๆกันเลยสี่ทุ่มครึ่งนะครับดังนั้นผมว่าอยากให้พูดถึงซะหน่อยละกันว่า อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ spoil สักนิดได้ไหมคุณซีน้องนิวอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่วันนี้เขาไม่ได้ดูกันมันจะเป็น feel ไหน หลังจากนี้
น้ำตาแตกครับผม
เออ
ใช่ก็เป็นซีนที่อยู่ใน trailer ครับผม ที่ปล่อยภาพไปแล้วแล้วก็ตอนที่คนดู react ก็ว่าอุ้ยทำไมหนูผมยุ่งๆอะไรนะโอ้โหสภาพก่อนหน้าสภาพสภาพก่อนหน้านั้นน่ะ
อืม เออ
ทุกคนก็บอกน้ำตาแตกแน่นอน
นี่
คือผมเล่นแล้วผมยังรู้สึกแบบ
นะ
อินไปด้วยแต่เราต้องแบบ ต้องนิ่งอ่ะเราต้องเข้าใจว่าแบบ
อืม
กลัวแบบว่าเขาคือแบบว่าสายเรื่องกษัตริย์อะแต่เราแบบเข้าใจในชีวิตเขานะตอนนี้นะแต่เราต้องทำนิ่งขรึมอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออแต่ในใจนี่คือแบบว่า เข้าใจอะ
โอ
เออ้
เห็นไหมเห็นไหม
บางทีก็แบบเล่นไปแบบ เหมือนในใจน้ำตาจะคลอแล้วหยุดโอ้กล็อกโอ้กล็อก
<laughs> stop ไว้ก่อนหยุดไว้ก่อน
อะไรเงี้ยสะกดตัวเองไว้
ใช่ไหม แล้วสรุปแล้วคุณชื่อชลันหรือชแลงหรืออะไร ฮะ
แฉลงนั้นก็มีประโยชน์อยู่นะฮะ
ไม่ไม่ใช่เอามางัดเตโอคุณซีนะคุณชลันนั่นเองเนาะ
ชลานชลานสำเนียงคนอังกฤษไงใช่ไหม
เออ
เคนเนช
แค่แน่
เคนเดช
อ่า ไม่แต่อยากบอกว่าของจริงคือหลังจากนี้ครับ
เอ้ย
ที่ที่ดูเมื่อกี้ ใสๆมากแบบน่ารักน่ารักเป็นแบบ in London นะ in London เฉยๆแต่หลังจากนี้แหละเดี๋ยวเจอเลย
เออ เออ
เตรียมโอ่งไว้เลยครับ
เตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลยนะทุกอี
เออเอ้ยแต่
พี
มันจะมันจะเข้มข้นหลังจากนี้แหละจะเริ่มจริงๆแล้ว
แต่สิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้ดูแล้วผมแบบ ผมชอบพี่แห้งเล่นมากเลยนะพี่แห้งพี่แห้งเล่นมีอะไรในใจเยอะมาก
อืมอืม
เออ
เขาบอกว่าผมว่าเรื่องนี้นะเรื่องนึงนี้สำคัญมากคือนักแสดงหลายๆท่านคือแบบ โหเรื่องการแสดงเขาไม่ต้องพูดถึงเลยเขาจัดเต็มมากๆเนาะแล้วผมเชื่อว่า เรื่องนี้ ห่างจากเรื่องก่อนอันเนี้ยหลายปีมากๆแฟนๆทุกคนหายคิดถึงไหมครับวันนี้ ได้ดูกันแล้วนะชอบไหม ชอบเนาะถ้าชอบขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักรอบได้ไหมครับ นี่ นี่ นะ จัดเต็มจริงๆเอาล่ะให้ฝากตัวละครของเราหน่อย ทีละคนเลยนะครับฝั่งไหนก่อนดี คุณเน็ตคุณเน็ตยืนหล่อๆเลยมา
ครับผม
คุณเน็ตก่อนเลยฝากตัวละครหน่อยฮะเชิญ
ครับผมก็ฝากตัวละครเจ้าชายคาวินด้วยนะครับผมก็ จริงๆต้องบอกว่าดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ในโปรเจกต์นี้นะครับผมเพราะว่าส่วนตัวเราก็สนิทกับพี่เซียก็นุนิวด้วยแล้วก็ ก็ขอบคุณทางดูมันดีครับที่ เลือกเนทมาเป็นเจ้าชายคาวินครับผมก็ยังไงก็ฝากพวกเราทั้ง ทุกคนด้วยครับผมขอบคุณครับ
แหม เจ้าชายคาวินนะครับผมอ้าวน้องเจเจครับ
ครับก็ตัวผมก็เป็นน้องใหม่ของดูมันดิด้วยใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆครับที่ได้รับโอกาสให้มาเล่นร่วมกับทุกคนพี่ๆทุกคนพี่ซีนุนิวจิมมี่โอมปลายฟ้าแล้วก็คิดครับรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้การตอบรับอย่างดีเลยครับขอบคุณซนซนซันชายนานานุ
อืม
ดาวดอมจิมมี่โอมแล้วก็ขอบคุณเนเจเจเหมือนกันครับผมขอบคุณครับ
ฝากด้วยฮะฝากด้วยฮะ แต่ไม่คิดจะเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวชื่อเจเจในเรื่องชื่อเจ
อะไรนะชื่ออะไรแล้วถ้าไม่ชื่อเจเจควรชื่อเอ้ยไม่ชื่อเจควรชื่ออะไร
เป็นชื่ออื่นไงไหนๆเราได้เล่นทั้งทีทำไมเราต้องชื่อเจเจ
อันไหนคุณลองตั้ง
เออเอาสิ
คิดไม่ทัน
คุณเคยแบบโยนหินไปแล้วเขาโยนกลับไหมเนี่ยแบบนี้เลย
ไม่
แบบนี้เลย
เขาชอบคิดมุกไง
อ๋อ
ตาม X เขามีแต่ละมุกอะไรเยอะมากมาย
ให้เวลาน้องคิดหน่อยเดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวมีชื่อใหม่มาแน่นอนนะฮะอ่ะ มาทางฝั่งนี้บ้างน้องคริสครับหนูก่อนเลย
โอเคค่ะเอ่มก็อยากจะฝากบทเอวาด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทีมดูมันดีทุกคน แล้วก็พี่ออฟนะคะที่เลือกคริสมาเป็นเอ่มเจ้าหญิงเอวาในซีรีส์นี้ค่ะ ก็เป็นซีรีส์แรกของคริสด้วยค่ะ ฝากตัวด้วยค่ะ
นี่ นะครับน้องปลายฟ้าครับเชิญครับ
ค่ะก็ขอบคุณทางดูมันดีมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้มารับบทมิราค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้มิราด้วยนะคะ
ครับในส่วนของจิมมี่นะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยกับบทของเจ้าชายเอ้ยท่านชายรามินนะครับผม ก็ จริงๆรอบนี้นี่เหมือนเป็นการ restart ตัวเองใหม่เลยอะ แล้วก็ดีใจมากเลยที่การ restart ครั้งนี้มันได้ผมได้มาเล่นกับพี่ชายสุดที่รักของผมก็คือพี่ซี
โอ้โห
ผมผมซึ้งใจมากในเรื่องนี้แล้วก็ เรื่องนี้ผมพยายามทำให้เต็มที่มากๆครับแล้วก็ยังไงฝากเอ็นดูนักแสดงทุกท่านด้วยนะครับแฟนคลับทุกคนขอบคุณมากครับ
มาเก่งมากเก่งมากน้องโอมครับเชิญครับ
ครับผม ก็สำหรับโอมกฤษนะครับก็โอมเป็นน้องใหม่ของดูมันดีเนาะแล้วก็ได้รับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยที่ได้เล่นกับดูมันดีนะครับก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ให้โอกาสโอมแล้วก็ ยอมรับ ในตัวโอมนะครับแล้วก็อยากจะฝาก บทเพทายไปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ได้ได้อ่านนิยายนะครับก็จะรู้ว่าเพทายค่อนข้างน่าสงสารนิดนึงนะครับก็อยากจะเอ็นดูเขาหน่อยนะครับผมก็ ก็อยากจะบอกว่าดีใจมากๆเลยแล้วก็ดีใจแทนพี่ๆแฟนคลับพี่ซีนุนิวทุกคนมากๆเลยที่แบบรอ ข้ามฟ้ามานานขนาดนี้ตั้งสามปีอะแล้วแบบคือเรา
อืม โอ้โห
คือ <laughs> ไม่ อันนี้ผมผมพูดแทนใครหรือเปล่าไม่แต่แต่ว่าแบบคือคือคือมามาหมายถึงในทางที่ดี
อ๋อ
ทางที่ดีหมายถึงว่า
โอมจะบอกว่ารอกันมาสามปีแต่จะไม่ผิดหวังแน่นอนครับทุกคน
อ๋อ
ใช่ครับ แหมก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ขอบคุณ ซนซนสัญชาแล้วก็นันนหนูด้วยนะคร
เอั
บ
เก่งมาก
๊ น่ารักมาก
ขอบคุณพี่ซีนุนิวด้วยครับ
นี่นี่นี่เอาล่ะคุณซีน้องนิวครับเชิญเลยครับ
อ่ะ
ฝากตัวละครของเราหน่อย
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้คณินแล้วก็ทุกๆคนด้วยครับคณินเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ เจอเรื่องอะไรเยอะมากเลยสำหรับเด็กคนหนึ่งเนาะก็ การปรับตัวให้เป็นเจ้าชายของเขาไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็อยากจะบอกว่าอยากเห็น ซีนที่พวกเราทั้งหมดอยู่กันพร้อมหน้าแล้ว มันจะสนุกมากเลยครับ
ซีนใหญ่เนาะซีนใหญ่
อืม
ใหญ่แล้วเราจะได้ฟาดฟัน
เออ
เราจะได้แบบงุ้งมิงงุ้งงิง
ทำไมฟาดฟันเป็นพี่
<laughs>
เราจะได้ฟาดฟันกัน
คนเดียว เพราะว่าเราฟาดฟันกันมากๆครั้งนี้
ใช่ แล้วเราก็จะได้เป็นเพื่อนกัน
อ่า
<laughs> ใช่อยากเห็นแล้วมันน่ารักมากๆเลยครับ อืมฝากรอดูด้วยก็เดือนหน้าเจอกันวันที่สามครับ ตื่นเต้น
นี่ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งมี โอ เอส ที ด้วย ที่ร้องไป
อ๋อ ใช่ครับ เพลงเหนือฟ้า วันนี้ก็ร้องไปหนึ่งรอบเต็มๆกับครึ่งรอบเมื่อตอนเอ่อตอนแรกเนาะ
อืม
ก็ฝากฟังด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเพลงก็จะปล่อยแล้ว
อืมอืม
ใช่ก็อีกไม่นานเท่ากับเมื่อเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เร็วๆนี้
<laughs>
<laughs> เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้
ใช่ครับฝากฟังด้วยนะเหนือฟ้าเพราะมาก
นี่ รอฟังเลยนะครับ
ใช่พอมากครับผม
มา คุณซีครับ ปิดท้ายกับเรา
เขาเขียนว่าหมดเวลาแล้วอะ
เฮ้ยโอ้โห
พูดได้ปะ
สำหรับคุณผมซื้อเวลาต่อให้ได้เสมอ คุณซี
<laughs> ไม่กล้าพูดอะไรเลยในตอนนี้ <laughs> ก็
<laughs> พูดได้พูดได้เชิญครับ
หนูมีเพื่อนหลายคนเฮียก็มีโมดหนึ่งคน <laughs> ครับผมก็ฝากตัวละครชลันด้วยนะครับก็เป็นองครักษ์นะครับผมเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เล่นบทบาทนี้เหมือนกันก็ฝากเป็นกำลังใจให้ชลันด้วยว่าเขาจะมีปมอะไรนะครับผมเขาจะมีองครักษ์คนนี้จะมีความรักและเขาจะเป็นคนที่หวั่นไหวในแบบไหน
อืม
อ่าแล้วก็เขาจะบู๊เขาจะโดนชกต่อยโดนยิงไหมอยากโดนมากผม
<laughs>
ผมพูดทุกครั้งแบบทุกทุกครั้งที่เราบู๊อ่ะพี่เตะโดนหน้าผมต่อยโดนผมเลยเถอะ
เอ้ยเอางั้นเลยเหรอ
เอออยากเจ็บตัวผมอยากล้มอยากกิ้ง
โอ้ไม่บอกเฮ้ย
ฟาดผมก็ได้ ไม่ไม่
โอ้ยอ๋อไม่ได้อ๋อขอโทษครับขอโทษขอโทษ
ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
โอเคโอเคผมลืมผมลืม
แต่เขามีเหตุผล
อ๋อต้องแบบมีเหตุผลด้วยนะฮะ
เพราะว่าเราคือองครักษ์ที่แบบว่าประจำและแบบเป็นส่วนตัวและเก่งมากอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบขอสักหมัดได้ไหมสักคู่หนึ่งอ่ะขอสักหนึ่งอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยครับผมก็สนุกมากสำหรับ character ชลันนะครับผม
อืม ครับ นี่นะฮะ
สำหรับตัวละครแล้วก็ขอบคุณทีมเบื้องหลังทุกคนนะวันนี้มีทีมเบื้องหลังมาบางส่วนอยู่ข้างหลังนะฮะขอเสียงปรบมือให้ทีมเบื้องหลังทุกคนด้วยนะครับผม
นี่ ทีมเบื้องหลังนะนี่แล้วมีน้องบอลชอนมาด้วยนะวันนี้นะ
ใช่
ยังไม่ได้มา อี พีหนึ่งนะแต่
มีหลายฝ่ายด้วยกันวันนี้ฮะที่เหนื่อยด้วยกันมาซึ่งบอกเลยว่าเหนื่อยต่อไปเพราะยังถ่ายไม่จบฮะ
จะต้องลุยกันต่ออีก
ได้ข่าวว่าวันมะรืนนี้ไปไกลนะ
ครับ <laughs> อดใจได้เลยนะบอกเลยว่า
ใช่ นอกจากข้ามฟ้าน่าจะมาข้ามเขาด้วย
โอ้โหบอกแล้วไปทุกที่
ใช่ครับผมก็ขอบคุณ Mandee Work ด้วยที่ลงทุนแบบจัดแบบฟอร์มยักษ์จัดหนักจัดเต็มมากขอบคุณ
ครับ อืม
พี่ออฟพี่เด่นผู้กำกับเบื้องหลังทุกคนนะครับผมที่แบบสรรสร้างผลงานนี้แล้วก็งานวันนี้มาด้วย
นี่
และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยขอบคุณโซนๆทุกคนในวันนี้นะฮะ
นี่
ตบมือให้ตัวเองหน่ บอกเลยว่า อี พี หนึ่งอันเนี้ยแค่แบบน้ำจิ้มผมแบบอยากดูต่อมากอะ
อืม
จริงอยากให้ไปข้ามไปสามเลยตอนเนี้ย
<laughs>
ใช่ครับผมก็มันปูเนาะปูเรื่องราวให้ทุกคนเข้าใจตัวละครเพื่อที่ทุกคนจะแบบอินแล้วก็สนุกมากขึ้น
ครับ เอ
ก็ฝากด้วยนะฮะข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดฮะเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วก็
เอ
uncut ที่ ไอ ชี อี เวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะฮะ
นี่
บอกเลยว่าต้องดูเวอร์ชัน uncut นะฮะ
ครับ
ฮะเพราะว่าเมื่อกี้ตัดออกไปเยอะเหมือนกัน
เออ รอดูได้เลยนะครับ ขอเสียงปรบมือกับนักแสดงข้ามฟ้าเคียงเธอ เอาล่ะลำดับต่อไป เดี๋ยวให้ทีมนักแสดงทุกคนนะครับ ได้ถ่ายรูปวีฟี่กับแฟนๆ แบบเห็นทุกคนเลยนะครับ และเรายังมีอีกสองบุคคลสำคัญครับ ที่ไม่พูดถึงเขาไม่พูดถึงเขาเป็นไปไม่ได้ครับขอ